สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ
วันนี้นาจะพามากิน มาม่าเกาหลี เอ้ย มามาม่าอะไรฮะ ภาษาอังกฤษ
ไม่รู้คือกันเนี่ย
มาม่าเผ็ด เผ็ดลักล้าน นายังไม่เคยกินนะคะ วันนี้นาจิมาลองกินดูว่ามันเผ็ดขนาดไหน
มา
ผักก็ไม่มีอะไรดอกเด้วันนี้ อันนี้แก้เผ็ด แตง แล้วก็อะไรอะ
มะม่วงหาวมะนาวโห่
มะม่วงหาวมะนาวโหก
<laughs> เน้น
แล้วก็นม ตัวยังแก้วมาไหม
แก้วอยู่นี่
อ๋อแก้วใส่นั่น
แก้วใส่น้ำไปแล้ว
แล้วก็นมจืด เตรียมไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วเด้อ กันไว้เผื่อที่ แล้วก็ผักอันนี้ผักอะไรเนี่ย
ไม่รู้จักเหมือนกัน
อันนี้ก็ไม่รู้จักเหมือนกันค่ะ เรามาทานกันเลยนะคะ ว่านากับปั้มใครจะทนเผ็ดได้มากกว่าเรามาแข่งกันเลยนะจ๊ะว่าใครจะชนะนะจ๊ะ นายังไม่เคยกินด้วยนี่ นา
เผ็ด
ซื้อมาลองกินนะนี่
เผ็ดแน่ๆอืม ต้องลอง มาเพื่อนๆคำแรก
มันเผ็ดจริงไหม อยากรู้นะว่ามันเผ็ดแท้ไหมน่ะ
อืม อืม
<laughs> ยังไม่กล้ากินเลย
อืม
อืม อืม
เอาเรื่องว่ะ <laughs> เผ็ดจริงว่ะเพื่อนเอาแตงกวากันบ้างดิ
เพื่อนๆ อันนี้ไม่ได้โกหกเด้อ มันเผ็ดแบบเนี่ยรอบปากเลยน่ะ อือ
อืม
หือ
เผ็ดอ่ะ
เหี้ยแม่งเผ็ดแต่วะ
โอ้ยเผ็ด
สองคำเองอ่ะเพื่อนๆ นาทำเพื่อเพื่อนๆเลยนะเนี่ย
อืม
ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปต่อๆไปเด้อจ้า
โอ้
สองคำรู้เรื่อง คำแรกก็รู้เรื่องเลย ถ้าให้ลองเลยเด้อ อืม อ
โอ้อ้วนืเลย
ม
อยากกินน้ำเลยเนี่ยบอกให้ อืมจะครึ่งแล้วจะครึ่งแล้ว
นาได้สามคำอยู่เลย มะม่วงหาว
เพื่อนๆครับ ของจริง อือหือ อือหือ โอ้ยน้ำตาไหลอ่ะ
อันนี้นาสั่งจากออนไลน์ด้วยเนี่ย
อืม โอ้
สุดยอดเผ็ด
จริง สุดยอดครับ
คูณล้านเนาะอืม คูณล้าน
ไม่ไหวอ่ะปากแดงแล้วอ่ะตัว
โอ้ย ไม่สามารถ ไปต่อได้
จริงเผ็ดจริง
โอ้ย อย่าไปยอมแพ้เดี๋ยวรออะไรล่ะ
ทำไมคนต่างประเทศเขากินกันได้วะ เผ็ดจริง
คือเพชรมาก ขโมยนมลูกมากิน เตรียมนมลูก อันนี้เพื่อความสนุกสนานเนี่ยแต่กินไม่หมดแท้ๆ ความที่อยากลอง ตอนนี้นมจืดก็ช่วยอะไรไม่ได้แล้วบัดทีนี้
จริง
ได้เหรอ
อย่าไปกลัวเลยว่าแค่เผ็ดแค่นี้
น้ำมูกแตก
อื้อหือ อ๋อ
ถ้าให้ลองเด้อ แมคโครก็มีขาย กระปุกละประมาณแปด น่ากินไปต่อไม่ได้อ่ะสามคำน่ะรู้เรื่อง แข่งไม่ได้เลยว่ะเย้ย
ว่าแค่นี้ก็รู้แล้วว่าใครแพ้ <laughs> เอาไปเด็กรออะไรล่ะ
รออะไรอ่ะ อย่าไปยอมแพ้เพื่อนๆ
สู้ เสียดาย
นาสู้เพื่อ เอฟ ซี ทุกคนนะจ๊ะ ต้องชนะเดี๋ยวเนาะ
สู้เพื่อผู้ติดตามทุกๆคน
ถ้าไม่เมิดเราจะสู้ได้เนี่ย น้ำมูกแตก
เผ็ดจริง ยังไม่หมดเลยเอาไว้ก่อน โอ้ย
สามกระปุกแล้วเนี่ย
เหมือนปากเจอไงไม่รู้อะ
<laughs> แบ่งกันเรากระปุกครึ่ง ถ้านากินไม่เมิดก็ขอโทษขออภัยเด้อคือมันเผ็ดจริงๆมันไม่ไหวนะ
จริงๆสู้ไม่ไหว
ใกล้ละใกล้ละ
ใกล้ใกล้จะไม่ไหวแล้ว
สัมเพชรเนาะ
อืม ตัวเดี๋ยวแย่นะมันเผ็ดจริงนะเว้ย ดูปากเขาด้วยเนี่ย เจออ่ะ โอ้โหเผ็ดขึ้นหู หูเอื้อ เอาอะไรมากินวะเนี่ย
แปลกเด้เนาะ
อืม
ชอบทรมานเจ้าของ ตามกระแส โอ้ย น้ำไม่ไหวหรอก ถ้ากินน้ำกินนมดีกว่า ห้าคำ ห้าคำรู้เรื่อง
ไม่ไหวจริงๆครับเพื่อนๆเผ็ดจริง ผมว่าผมกินเผ็ดนะเจอนี่เผ็ด อย่างนี้ต้องให้มนุษย์พริกแล้ว
ไม่ไหว ไม่ไหวแล้วเพื่อนๆ มันไม่ไหวจริงๆอะ อย่าว่าคีโมเด้อ ตอนแรกก็
ว่าจะสู้
ตอนแรกก็ไม่เชื่อดอกว่ามันเผ็ดแท้ไหม เพราะนาเป็นคนกินเผ็ด
ของจริง
ไม่ไหวจริงๆ เดี๋ยวเรา ที่เหลือ เดี๋ยวเราไปให้ คนที่ไม่เคยกินด้านล่าง ไปแกล้งคนข้างล่างกัน ถ้าไงก็อย่าลืม เดี๋ยวเดี๋ยวขอเวลาแป๊บหนึ่ง ยังไงก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อๆไปด้วยจ้า <laughs> ยังไงก็เป็นกำลังใจให้นายละเด้อ เดี๋ยวที่เหลือ ไปแกล้งเด็กน้อยข้างล่าง
กด
มากินเพื่อสนุกสนาน แต่กินไม่ไหวแล้ว มันเผ็ดเกิน
เผ็ดจริง
สู้ไม่ไหวแท้ๆ
ยอม
จะไม่ยอม จะไม่ยอมเพชรคนเดียว จะให้คนอื่นเพชรนำ
ใช่
ไปแกล้งคนข้างล่างกัน นั้นนาบ๊ายบายค่ะ
ไป บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวเราไปแกล้งคนข้างล่างกันเนาะ
ไปครับเพื่อนๆเราไปจะจะไปแกล้งคนอื่นกันครับ
<laughs> ไปไป
มาครับตากล้องตามมาครับ
แต่ก็
เลี้ยงห้องพี่ชายก่อนเผื่อพี่สะใภ้
อ่า
มา
เอ็มเดี๋ยวไม่เคยกิน
กิน
อืม
ดู
อ่ะ
ดู
มาม่าพัด
มันเผ็ดนี่
อ่ะให้ลองแค่สองคำเท่านั้นแหละอ่ะ
เปิดประตูทำไมเลยเข้าก็เข้ามายุงมันเข้า
แหมจัดคำใหญ่อย่าจัดคำใหญ่เดี๋ยวรู้เรื่อง องลงองลง เป็นไง
ขึ้นเลยพี่น้อง
มาพริกอร่อย
อ่ะ
เผ็ด
เผ็ด
ทำไมอ่ะ
นี่ครับตา
อ่าเป็นไงครับ
เผ็ด
มันเป็น
ขออีกหน่อยเอาขออีกหน่อย
อ่าขออีกหน่อยอ่ะอยากลองอ่ะ
ขออีกหน่อยนี่แน่เดี๋ยวรู้
อืม เอ็งห้าคำรู้เรื่องเนาะ
มาจากไหนอ่ะทำมา
โอ้โหห่อละห่อละตั้งหกสิบเจ็ดสิบกระปุกน้อยๆนะ
อืม
อืมเป็นไงล่ะจัดนักจัดเต็ม
เนี่ยผัก
ลองกินดู
พี่เหมียวจะให้มากินอ่ะ
อืมเอามามา
เอาน้ำมา
นิดเดียวพอเยลลี่นิดเดียว
อ่ะถ้าถ้าถ้าใช้คำว่าชิมก่อนเพราะว่า มันจะอร่อยมากเลย หลอกแม่อีกแก
กินไม่ได้
กูไม่กล้ากินเลย
พี่โดนไปคำแรกอะหยุดอ่ะ
เหวออ่ะ
กินไหม
เผ็ด กินแล้ว
ดูนิ้วปากแดงกันนิดเดียวเองนะ
เผ็ด
เป็นไงคะ
กินต่อนะครับ อร่อย
กินหน่อยเดียวไม่รู้เรื่องหรอ
อยากกินเยอะ
ก็อร่อยนะค่ะ
มันอร่อยอยู่แต่มันโอ้โหหนูสารต่อไม่ได้เลย ลองแม่ลองชิมแม่อยากกินกระจอกกระแจกแม่มันจะได้รู้ว่ามันเผ็ดจริงหรือไม่เผ็ดจริง
ก็ประมาณนั้นแหละ
อืมแซ่บ
หนูกินกันคำใหญ่ๆเลยเด้ร่อนปากเบิ่งเบิ่งพวกมึงไม่เผ็ดกันใช่ไหม
เผ็ด
มันพริกไอ้นั่นเลยนะเนี่ย
พริกแบบพริกแบบ
หนูอ่ะ พริกขี้หนู
เอาเอาโชว์โอ้โห สุดสุดจริงอันเนี่ยสุดจริง
จุดกระดิ่งแมว
อ้าว
เข้าปาก
กินดี
ดำปีแล้ว
ๆเยี่ยม
ไหนไหนด้วย
อ่า
อ
อร่อยดีเหมือนกัน
อร่อย อร่อยไหม
อื้อหือ
ช่วยกันกินให้หมดเลยเยลลี่
ไปนู่นเลย ไป เดี๋ยวมา
โหอ่ามึงช่วยกันกินให้เบิร์ตเอาเอา อือหื
มันเพชรนานนะเนี่ย
อพวกมึง เพชรนานดิหนูไปต่อไม่ได้หนูกลัวหนูช็อกมันเพชรมันหนูซัดคำใหญ่กันเข้าใจไหม
อย่า โอ้โห
พี่นุ่ง ยังเลย
เริ่มเริ่มแล้วพวกมึงเริ่มแล้ว
ไปนอนไปเข้าไปนอน
ไอเบสไม่ได้กินเลยเนี่ย
ไปลุกไป มันกินไม่ได้หรอกไป
เอ้ย
ไป โอ้โห เอาไปเอาไปเอาไป มันเพชรนานจริงว่ะ
เขี่ยอย่าให้หกอย่าให้หก
อย่าให้เปี้ยนนะ นี่ยัง
วัว
ไอ้นี่ยังไม่กระติง
เออ ไอ้นี่ยังไม่ติงไอ้นี่ยังสู้ไหว
รู้เรื่อง
โอ้โห และ
มึงไปล้างมือนั่นแสบนั้นน่ะ
อย่าไปจับมือ
อย่าไปจับมันจะแสบ
ไป จี๊ดมากเลย
เพชรไหมบัดที่นี่
เพชร
โอ้โห
จะอดทน
เพชรเตียวทุน
เผ็ดจี๊ดเลย โอ้โห
เพชรไหม
ไอ
เผ็ดไหมแม่
เผ็ดแซ่บ
แซ่บจริงอะไรจริง
อร่อยจังโว
สุดจริง
เผ็ด เผ็ดแซ่บ
เออ
สุดยอด
อ่าถ้าไงก็ลาเพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบา
สวัสดีค่ะ
ย บ๊ายบายยังลูก บ๊ายบายยัง บ๊ายบาย